สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องพะแพงนะคะ มาจะ ให้ ให้ดูว่ากล่องนี้มีอะไร มีนะคะทุกคนเดี๋ยวอย่าพรุ่งนี้เราจะเปิดกันนะคะทุกคน นี่ แต่ว่าน้องพะแพงเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคน นี่ <coughs> ไอ้นี้น้องพะแพงอยู่นะคะ <coughs> นี่นะคะ นี่ เหมือนกล่องสุ่มเลยนะทุกคนนี่ น้องมะแกงเขียนไว้เลยค่ะน้อง น้องพระแพง น้องพระแพงนิชนันชาศักดิ์อ่านี่ค่ะ เราจะมาเปิดพรุ่งนี้นะคะนะคะ นี่เดี๋ยวน้องพระแพงเลิกเรียนมาเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะคะ แต่ว่าไม่ต้องมีผู้ปกครองก็ได้นะคะ เพราะในนี้มันไม่มีของอันตรายค่ะ นี่เป็นไง
ไม่หนามากจัดแต่งทรงง่ายค่ะ แต่ว่าไม่สามารถมัดได้นะคะรุ่นนี้เพราะว่าน้องสั้นนะคะทุกคน ใส่เสร็จแล้วก็สามารถทัดผมได้ น่ารักมากรุ่นนี้ใครที่สนใจนะคะ เลือกที่ ยี่สิบเก้า ออกได้เลยค่ะ วิกผมสั้นจัดแต่งทรงง่ายนะคะรุ่นนี้นะ ผมไม่ทันใส่วิกไปเลยค่ะทุกคนค่ะ แค่หนึ่งนาทีนะคะ
นี่เป็นไง
ขั้นตอนแรกนะคะ
เนี่ย เนี่ยของเก่งมากเลยเนี่ย เนี่ย
วิธีการใส่เล็บนะคะ สามารถทำ
เนี่ย
ได้เลยนะ
เขาออกยากมากเลยนะ นี่ นี่น้องพะแพงใครเนี่ยของเยอะมากเลย เนี่ยน้องพะแพงว่าจะเอาไปเปิดพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะใช่ไหมเพื่อนๆอ่าใช่ เนี่ย เป็นไง สวยไหม นี่น้องพะแพงตั้งใจห่อมาเองเลยนะเนี่ย แต่ว่าน้องพะแพงยังไม่รู้นะเพราะ เพราะจำไม่ได้แล้วว่าน้องใส่ใส่อะไรลงไปบ้าง นี่ในนี้เลย เดี๋ยวน้องพะแพงขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะน้องพะแพงจะไปดูคลิปตัวเองที่ตัวเองถ่ายไว้ นี่แหละเรากำลังถ่ายไว้อยู่ อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้ถึงร้อยล้านเลยนะ อย่าลืมนะคะ เอ๊ะอย่าลืมนะมาดูในที่ YouTube TikTok หรือว่าที่ตรงวิดีโอถ่ายรูปได้เลยนะคะ เพราะน้องพะแพงมีคลิปสนุกสนุกใน ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าน้องพะแพงจะถ่ายคลิปเป็นยังไง อย่าลืมเข้าไปดูใน YouTube นะคะทุกคน กดไปที่น้องช่องพะแพงกินไอติมแบบหลับตาแพน แพนอะไรอะ แพนเดอร์เฮ้ยไม่ใช่แพนด้าให้ถูกเลย มาดูกันนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะทุกคน มาดูกันนะคะทุกคนว่าในนี้มีอะไรนะคะทุกคน โเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเกิด กันเลยนะคะพรุ่งนี้จะมาเปิดกันเลยนะคะทุกคนนี่ กล่องแข็งมันดีมากเลย แข็งอะเออจิ ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่นะอย่าลืมไปดูใต้คลิปคอมเมนต์ที่ช่องพะแพงนะคะถ้าใครกดแล้วเอา เสื้อน้องพะแพงที่น้องพะแพงมีเอาไปเลยที่น้องพะแพงนะคะมีหลายสีมากแถมมีหลายลายอีกเดี๋ยวน้องพะแพงแจกให้ทุกคนเลยทุกคนนะอย่าลืมนะกดติดตามให้ถึงร้อยล้านนะอย่าลืมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย